EP นี้มาต่อจิ๊กซอว์กันนะครับวันนี้ก็จะมาต่อจิ๊กซอว์ครับ
ออก้าคะวันนี้จิ๊กซอว์มีรูปอะไรบ้างเอ่ย มีรถหางบานมีรถตำรวจมีรถดับเพลิงมียีราฟมีเครื่องบิน โอ้หนูจะต่อทีเดียวหมดเลยเหรอคะ ใช่ เอามาเริ่มจากอะไรก่อนดี รถตำรวจ ได้ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะ อันนี้อันต่อไปออก้าจะต่อรูปรถอะไรเหรอ รถโรงพยาบาล อ๋อรถโรงพยาบาล นี่เราก็มาแกะก่อนนะทุกคนเพื่อที่จะเตรียมการต่อ อันนี้รูปต่อไปจะเป็นรูปอะไรคะเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรเอ่ย รถดับเพลิง โอเค เรามาเริ่มกันเลย
อีกหนึ่งแล้วครับ
เอามาเรียงไว้ตรงนี้เลยค่ะลูก โอเคออก้าก็ได้ต่อเสร็จไป3อันแล้วนะคะ ต่อไปอะไรคะเนี่ย
ยีราฟ
ไหนหันมาดูรูปต้นฉบับหน่อย อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นรูปยีราฟนะคะ มาเริ่มกันเลยจ้า
ยีราฟคอยาวมากแต่โตสูงมากเลย
ยากไหมรูปยีราฟออก้า
มันยากมาก
อ๋อ มันยากมาก
ใช่ต้องอ่านมากลับด้านเลย
แต่แม่ว่านะมันไม่เกินความสามารถของออก้าหรอก เพราะว่าแม่เชื่อว่าออก้าต้องทำสำเร็จอยู่แล้วแหละ
อันนี้คอยาวอันนี้มาฝั่งส่วนหัวละนี่คอยาวมากตรงนี้คอยาวนะตรงนี้
ไหนลองเลือกดิ คิดว่าตัวไหนนะ
ตรงนี้แหละที่จะต่อนี้
เข้าล็อกไหม
ไม่ล็อกหรอก
ลองหันดูอีกด้านสิครับ
มีตรงนี้นะตรงนี้เนี่ย นี่แหละ ตรงนี้เป็น
รูปยีราฟก็เสร็จนะครับ
อันสุดท้ายเป็นรูปอะไรอ่ะ โอ้โหมันตาย เครื่องบินปะ
เครื่องบินลำใหญ่
โอ้อันสุดท้ายเป็นรูปเครื่องบินนี่เอง แกะออกมาไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
แล้วก็เห็นตรงนี้มันแกะได้
อ๋อได้ละ
มันก็โตอะไรนะ
ได้เลยเดี๋ยวแม่ช่วย ดูซิว่าเราเริ่มจากตรงไหนก่อน เราเอาชิ้นไหนดี เอาขอบก่อนไหม
ต้องดิอันนี้กำลังต่อก็แม่อยู่
อันนี้ชิ้นต่อไปอันนี้
ต่อ
ใช่
นี่ไง
ใช่ใช่
ต่อได้
แม่ว่ามันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่เข้ากันอ่ะ ดูสิ ภาพก็ไม่เหมือนกัน ลองเลือกชิ้นใหม่นะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ต่อกันทำไมที่มันไม่น่าใช่หรอมั้ง ไม่น่าใช่อ่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็ลองสลับกันดูค่ะลูก
อันนี้อันนี้มันเอา มีด้านดิ
หมุนสิคะหมุนอีกอันนึง หมุนด้าน
ได้ไหมนะใช่นะ
ใช่ไหมโอ้ใช่ ต่อเลยจ้ะ
ใช่ครบแล้ว
นา ว้าว ต่อครบทุกอันแล้วจ้า
มันไม่ตั้งติดกันเลยแต่ เอามาให้รักอีกใส่เลย ขึ้นมาแม่
ออก้า ใน5รูปเนี่ย หนูชอบรูปไหนที่สุดคะ
มาแข่งกันก่อนมาแข่งต่อก่อน
ไม่ใช่ แม่ถามว่าหนูชอบรูปไหนที่สุด
ปากกาดี
อะไร
รถทางบาน
ไหนโชว์สิ โอ้
กดยิ้มกดเล็กกดเซห้ากันนะครับ